ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่มที่ 2 นะครับ วันนี้เฉลยในหน้า 49 ถึงหน้า 51 ครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่ครับมาดูข้อที่ 1 นี่จะเป็นวิธีการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมครับ ข้อ 1 ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้นะครับ จากภาพข้อที่ 1 ครับ โจทย์กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง VL นะครับ ยาว 6 เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง KO ยาว 3.5 เซนติเมตรครับ ซึ่งจากภาพครับรูปสี่เหลี่ยม VOLK นะครับ VOLK ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวนะครับ นี้โจทย์กำหนด ส่วนของเส้นตรง KO แล้วก็ ส่วนของเส้นตรง VL ให้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไป ส่วนของเส้นตรง VL ครับ ยาวอยู่ที่ 6 เซนติเมตร และก็ส่วนของเส้นตรง KO ครับ ยาวอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตร ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวครับ ก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เส้นทแยงมุม ครับเพราะฉะนั้น วิธีทำครับ จาก สูตรครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ หาได้จาก1/2คูณ ผลคูณ ของเส้นทแยงมุม แทนค่าครับ ก็จะเห็นได้ว่าเส้นทแยงมุมก็คือเส้น VL แล้วก็เส้น KO นะครับ ก็1/2คูณด้วย 6 แล้วก็ KO ก็คือ 3.5 ตัดทอนได้ครับ 2 3 เป็น 6 เป็น 3 คูณกับ 3.5 จะได้เท่ากับ 10.5 หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตรครับ หน่วยของพื้นที่ <coughs> เพราะฉะนั้น พื้นที่สี่เหลี่ยม VOLK ครับ เท่ากับ 10.5 ตารางเซนติเมตร แค่นี้นะครับ ตอบ 10.5 ตารางเซนติเมตรครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สูตรก็จะแตกต่างกันออกไปสำหรับรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ก็จะใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ เป็นตัวกำหนด เพราะฉะนั้นถ้าส่วนประกอบเรายังไม่ครบเราจะหาพื้นที่ไม่ได้นะครับ <coughs> ข้อที่2ครับ จากรูปครับ รูปสี่เหลี่ยมลมตดครับ รูปสี่เหลี่ยมลมตดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สังเกตยังไงนะครับว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสัญลักษณ์การเท่ากันของด้านนะครับ แล้วก็มุมทุกมุมเป็นมุมฉากด้วย นี้โจทย์กำหนดส่วนของเส้นตรงลตและก็ดมให้นะครับ ซึ่งส่วนของเส้นตรงลตเนี่ยมันเป็นเส้นทแยงมุมครับ แล้วก็ดมครับ ซึ่งสองเส้นนี้นะครับยาวเท่ากัน ครูก็ใส่สัญลักษณ์เท่ากันเอาไว้ เขากำหนดให้ยาว 4 เซนติเมตรครับ ปกติแล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราจะหาพื้นที่จากความยาวของด้านครับ แต่ทีนี้โจทย์กำหนดเส้นทแยงมุมมาให้นะครับ ซึ่งรูปนี้เราสามารถใช้สูตรของสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้เลยครับ จากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ เท่ากับ 1/2 คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ย้ำว่ารูปสี่เหลี่ยมที่จะใช้สูตรนี้ได้นะครับ เส้นทแยงมุมจะต้องตัดกันเป็นมุมฉากเท่านั้น ซึ่งก็จะมีอยู่แค่ 3 รูปนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมจัตุรัส และก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 ส่วน 2 คูณ 4 คูณ 4 เนื่องจากว่า แต่ละเส้นครับยาวเท่ากันเนาะคุณสมบัติของ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี้ตัดทอนนะครับ 2 1 2 2 ก็จะได้เป็น4คูณ2ครับเป็น8ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ลมตดครับ เท่ากับ8ตารางเซนติเมตร ตอบ8ตาราง เซนติเมตรครับ โอเค ต่อไปครับข้อที่3สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับตรวจ ซึ่งโจทย์กำหนดให้เส้นทแยงมุมนะครับตวครับ ยาว5เซนติเมตร แล้วก็ส่วนของเส้นตรงรจครับเป็นเส้นทแยงมุมเช่นเดียวกันครับ ยาว3เซนติเมตร นี้ ใส่รายละเอียดมาให้มันครบนะครับตามที่โจทย์กำหนด วิธีทำครับ จากสูตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ1ส่วน2คูณผลคูณ ของเส้นทแยงมุม แทนค่าครับ1ส่วน2ผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือ5คูณ3ครับ ข้อนี้ตัดทอนไม่ได้ก็จับ เศษคูณเศษได้เลยเป็น15ส่วน2 15ส่วน2หรือ 7.5 ตารางเซนติเมตรครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ตรวจครับ เท่ากับ 7.5 ตารางเซนติเมตร ตอบ 7.5 ตาราง เซนติเมตรครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปดู ข้อที่ 4 ครับ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ โจทย์กำหนด เส้นทแยงมุม JK และก็เส้นทแยงมุม EO ครับ JK และ EO ยาว 4.8 เซนติเมตรเท่ากันเลย ให้ยาวเท่ากันนะครับ คุณครูจะทำสัญลักษณ์ ยาวเท่ากันเอาไว้ วิธีทำครับ จากสูตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม 1/2 คูณ ผลคูณ ของเส้นทแยงมุมครับ แทนค่าก็ 1/2 คูณ 4.8 คูณ 4.8 ตัดทอนนะครับ 2 1 2 2 4 2 4 8 ได้เป็น 2.4 2.4 คูณ 4.8 ครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ 1,152 2 ตำแหน่งก็ใส่จุดกลับขึ้นมา 2 ตัวครับ 11.52 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม JOKE ครับ JOKE เท่ากับ 11.52 ตารางเซนติเมตร ตอบ 11.52 ตาราง เซนติเมตร โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้ง 4 ข้อเป็นตัวอย่างนะครับในการหาพื้นที่ โดยใช้เส้นทแยงมุม ซึ่งย้ำนะครับว่า จะใช้แบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็น รูปสี่เหลี่ยม ที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเท่านั้นนะครับ มาดู หน้าต่อไปครับหน้า 50 ครับ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนระบุความยาวของเส้นทแยงมุมพร้อมแสดงวิธีหาพื้นที่นะครับ จากรูปอันนี้เราต้อง เข้าไปวัดเองนะครับ สี่เหลี่ยม TIME ครับมี ส่วนของเส้นตรง EI และส่วนของเส้นตรง TM ครับ เป็นเส้นทแยงมุมซึ่ง เราก็เข้าไปวัดว่า EI และ TM นะครับมีความยาวเท่าใด ซึ่งคุณครูวัดมาแล้วนะครับนี่ยาว 4.2 เซนติเมตร แล้วก็ TM ก็ 4.2 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น มีความยาวเท่ากันเลย 4.2 4.2 นะครับ เพราะฉะนั้นครับ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม TIME ครับ หาได้จาก 1/2 คูณ ผลคูณ ของเส้นทแยงมุมครับ แทนค่า 1/2 คูณ 4.2 คูณ 4.2 ครับ ตัดทอน 2 2 4 2 1 2 ครับ ได้เป็น 2.1 คูณ 4.2 2.1 คูณ 4.2 ครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่งตัดออกไปก่อนครับ ได้ 808.2 นับกลับคืนมา 2 ตำแหน่งก็จะได้เป็น 8.82 ครับ ตอบ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม TIME ครับ เท่ากับ 8.82 ตาราง เซนติเมตร โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปดูข้อที่2ครับ อันนี้โจทย์กำหนดเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวมาให้เลย มันก็จะเห็นชัดเจนว่าสี่เหลี่ยม CONE ครับ มี ส่วนของเส้นตรง CN และส่วนของเส้นตรง EO ครับ เป็นเส้นทแยงมุม ซึ่ง CN ในที่นี้นะครับ เราวัดมาแล้ว อยู่ที่ 12.4 เซนติเมตร นักเรียนสามารถวัดคลาดเคลื่อนจากคุณครูได้นะ แต่ไม่ควรจะเกิน 0.1 มิลลิเมตรนะครับ และส่วนของเส้นตรง EO ครับ EO คุณครูวัดมาให้แล้วอยู่ที่ 5 เซนติเมตรพอดี แทนค่านะครับ ส่วนของเส้นตรง CN ครับ ยาวที่ 12.4 เซนติเมตร และ EO ยาวที่ 5 เซนติเมตร ตามลำดับ พอได้ความยาวเส้นทแยงมุมครับ เรา หาพื้นที่ได้เลย ทำครับ พื้นที่ สี่เหลี่ยม CONE 1/2 คูณผลคูณ ของเส้นทแยงมุม แทนค่านะครับ 1/2 คูณ 12.4 คูณ 5 2 ตัดทอนได้ 2 1 2 6 12.224 ครับ ได้เป็น 6.2 คูณ 5 6.2 คูณ 5 6.2 คูณ 5 ครับ 5 6 30 5 2 10 5 6 30 เป็น 312 จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งครับ ได้เป็น 31.2 ตาราง เมตร ตอบ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม CONE ครับ เท่ากับ 31.2 ตารางเมตร โอเค ต่อไปไปดูข้อที่ 3 ครับในหน้า 51 นี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ สี่เหลี่ยมตรอก มีส่วนของเส้นตรงกรครับ และส่วนของเส้นตรงตอ เป็นเส้นทแยงมุมซึ่งตอเราวัดมาแล้วนะครับ ตอได้ 4 เซนติเมตร ในขณะที่ส่วนของเส้นตรงกรนะครับ ตัวนี้จะยาวกว่าได้ 5.5 เซนติเมตร เติมค่าลงไปนะครับกรยาว 5.5 เซนติเมตร และตอ ยาว 4 เซนติเมตร ได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็หาพื้นที่ วิธีทำครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมตรอก หาได้จาก เศษ1/2ครับ คูณ ผลคูณ ของเส้น ทแยงมุม 1/2 คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมครับ แทนค่า เส้นทแยงมุมแต่ละเส้นยาว 5.5 แล้วก็ 4 2 ไปตัด 4 ได้ครับ ก็จะเหลือ 5.5 คูณกับ 2 2 50 2 50 เป็น 11 110 ทศนิยม 1 ตำแหน่งครับ ได้ 11.0 ตารางเซนติเมตร วิธีทำครับ ตอบ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม <coughs> ตรอก เท่ากับ 11 ตาราง เซนติเมตรครับ เสร็จแล้ว ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 สี่เหลี่ยม GONE ครับ GONE จะเห็นว่ามีส่วนของเส้นตรง GN ครับ และ ส่วนของเส้นตรง EO นะครับ ที่เป็นเส้นทแยงมุม GN ยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องลองเข้าไปวัดดูนะครับ คุณครูวัดออกมาให้แล้วล่ะ ตัวนี้อยู่ที่ เซนติเมตร แล้วก็ EO ครับ EO อยู่ที่ 6 เซนติเมตรเช่นเดียวกัน <coughs> ก็เติมความยาวได้นะครับ 6 เซนติเมตร วิธีทำครับ นี้ได้สิ่งที่ต้องการครบหมดละ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม GONE ครับ <coughs> เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมครับ แทนค่าเศษ1ส่วน2คูณ6คูณ6ตัดทอนนะครับ 2 3 6 จะได้เป็น6คูณ3เท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตรครับ <coughs> ตอบ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม GONE เท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตร โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้คุณสมบัติของเส้นทแยงมุมนะครับ สรุปให้นิดนึงว่าที่จะใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมได้นะครับ มีอยู่แค่3รูปนะครับ เส้นทแยงมุมจะต้องตัดกันเป็นมุมฉาก 1 ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส 2 สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และก็3ครับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ